กรีดยางไม่ออกบอกอยู่ในไลฟ์ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ เนี่ยกรีดให้ดูครับ ปกติคืนคืนคืนหนึ่งมันประมาณนี้คืนคืนหนึ่งอ่ะ
แบบนี้
อันนี้อันนี้คืนหนึ่งก็ประมาณนี้ครับทุกวันนี้ หลังจากการใช้แล้วครับเนี่ยออกมาเพิ่มเพิ่มทวีคูณเลยครับเนี่ย เพิ่มเป็นสองเท่า สองสามเท่า ถ้าได้ใช้แล้วจะติดใจครับเนี่ย
ใช้อะไรคะถึงติดใจ
อยู่ในไลฟ์ครับ ผมนายประเสริฐอาจคำไพรอยู่เขาทำชั้นตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีเมื่อก่อนใบไม่มีครับพอผมเข้ามาอยู่นี่ใบสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ต้นต้นต้นเล็กๆครับแต่ผมเข้ามาผมคิดค้นหาวิธีบำรุง ต้นโตขึ้นครับ เปลือกเขาขยายขยายดีขึ้นครับงอกเร็ว ก็ดีดีกว่าสวนอื่นนะครับพอเราใช้แล้วมันใบมันสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะ ต้นยางตัวนี้ปกติมันก็ออกอยู่แต่ พอมาลองใส่ อยู่ในไลฟ์แล้วมัน ออกเพิ่มขึ้นครับเนี่ยตอนนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งครับผมจะกรีดยางให้ดูครับว่ามันออกดีขนาดไหน ครับเปลือกเขามันจะหนาขึ้นครับเปลือกตรงที่เรากรีดเนี่ยตรงเนี้ย จะหนาขึ้น ตั้งแต่ไม่ใส่มันกรีดไปมันจะเปลือกบางครับเปลือกบางแล้วก็กรีดยาก ใส่ตัวนี้ไปมันจะกรีดง่ายเพราะเปลือกมันนิ่มแล้วก็ ไอ้เนื้อยางเปลือกยางมันจะหนาขึ้น คืนหนึ่งก็เต็มถ้วยแล้วครับ เนี่ยคืนหนึ่งครับเนี่ย ปกติก็ประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ประมาณถ้วยนี้แหละ พอใช้เข้าไปแล้วนี่ วันหนึ่งก็ประมาณนี้ คุณภาพน้ำยางมันข้นขึ้น เพิ่มน้ำหนักปกติถ้วยนี้ พอมันออกออกออกดีกว่าเดิมเพิ่ม น้ำยางเพิ่มมาแล้วก็เปลี่ยนถ้วยนี้มา ปกติคืนคืนคืนหนึ่งมันประมาณนี้คืนคืนหนึ่งอ่ะ
แบบนี้
อันนี้อันนี้คืนหนึ่งก็ประมาณนี้ครับทุกวันนี้ หลังจากการใช้แล้วครับเนี่ยออกมาเพิ่มเพิ่มทวีคูณเลยครับเนี่ย เพิ่มเป็นสองเท่า สองสามเท่า ถ้าได้ใช้แล้วจะติดใจครับเนี่ย
ใช้อะไรคะถึงติดใจ
อยู่ในไลฟ์ครับ
<laughs>
ยางต้นนี้มันไม่มีน้ำยางกรีดไปแล้วน้ำยางหายไปเลย แล้วเปลือกมันแตก แต่ลอง ใช้ อยู่ในไลฟ์แล้ว แต่ไม่รู้จะมีน้ำยางหรือเปล่านะ อยากให้ลองดูอยากให้ดู
ลองลองใช้ไปกี่ประมาณกี่รอบแล้วคะอันเนี้ย
ใส่ไปสามรอบแล้วครับเนี่ย แต่จะกรีดให้ดูว่ามีหรือเปล่า เนาะ
อ่ะลองเลย
ลองดูครับ ทดลองกับน้องอาร์มแล้วเนี่ย อ้าวมีน้ำยางอยู่นะ อ้าว เริ่มมีน้ำยางแล้ว เปลือกนิ่มดีนะ โอ้โห เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้ย โอ้โหนี่ขนาด ทดลองวันนั้นไม่มีน้ำยางครับวันนี้น้ำยางเริ่มไหลแล้วครับเนี่ย ดูสภาพต้น ไม่น่ารอดครับเนี่ย
เปลือกเปลือกมันสีเปลี่ยนไป
แต่ไม่กรีดนี่เปลือกนิ่มขึ้นครับน้ำยางเริ่มไหลแล้วครับ โอ้สุดยอดครับถือว่าสุดยอด เอาได้ครับใช้ได้ใช้ได้ มันถ่ายเปลือกมาเราพอเราใช้แล้วมันงอกขึ้นมาเปลือกนิ่มๆเลยครับเนี่ย เนื้อสวยครับเนื้อหน้ายางมันจะออกเนียนเลยครับเนี่ยกรีดยางไม่ออกบอกอยู่ในไลฟ์ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ อยากให้ดูครับ